สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายพระกตาครับผมเบ้านาสว่างดินครับ มื้อนี้นะครับ ประมาณ7โมงแล้วนะครับเนาะ ก็มาไหว้ ขอพรหลวงพ่อนะครับมื้อนี้ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ กับตัวเจ้าของนะครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึง โรงจอดรถแล้วก็ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับตะเวนกำลังขึ้นนะครับ อากาศตอนเช้าเย็นสบายนะครับแต่ว่า สิหนาวแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เข้าไปตรงโบสถ์แล้วก็ ไปไหว้หลวงพ่อก่อนแล้วก็ไปวิหารนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับตอนนี้นะครับ เขาก็เข้ามา ใน โบสถ์แล้วนะครับเนาะ โบสถ์หลวงพ่อนะครับผ่านตรงจุดคัดกรองนะครับมีการวัดไข้แล้วก็ มีเจลล้างมือนะครับประมาณนี้นะครับเนาะแล้ว จะเห็นว่าคนกำลังทยอย เข้ามาไหว้นะครับมาไหว้หลวงพ่อมาขอพรนะครับ คนก็บ่หลายนะครับแต่ว่าก็ มีมาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเข้าไป ไหว้หลวงพ่อข้างในกันนะครับเนาะ ไปอะไรครับ ไปเลยครับ คนบ่หลายไปไหนครับแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ก็จะเห็นภาพ บรรยากาศนะครับตอนนี้คนกำลังมาขอพรหลวงพ่อนะครับ ครับ อันนี้ก็ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็เสี่ยงเซียมซีนะครับเนาะ เสี่ยงเซียมซีเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ
ทำบุญซื้อที่ถวายหลวงพ่อ100 บาท แล้ว สุวิทย์ สุวิลาหัวโนน ทำบุญซื้อที่ถวายพ่อ100 บาท พ่อคุ้มครองปกป้องรักษาที่ท่านได้กล่าวนามมาแล้วนี้นะครับมีความร่มเย็นเป็นสุขสบาย เวลาปิดทองหรือว่าถวายผ้าทางสารผ้าสบายที่ยืนอยู่พื้นเอื้อมมานะครับเอื้อมเรา ไม่ควรที่จะปีนป่ายไปยืนไปเหยียบบนแผ่นพระนะครับ ท่านจะเช่าผ้าทางสารผ้าสบายเพื่อทำกระสบถวายศพหลวงพ่อก็ไปเช่าได้เลยครับที่โต๊ะทางด้านซ้าย เอาเจ้าโต๊ะทำบุญซื้อที่ไปนะครับ มีโต๊ะท่านก็ไปเช่าผ้านะครับ หรือก็พากันไป
ครับตอนนี้เขาก็เฮ็ดบุญนะครับซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อนะครับ ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อครับ พี่เอาใส่นี่เลยครับ โมทนาสาธุกันนะครับเด้อสาธุครับปัจจยนะหังเทมิ
ว่าคุ้มครองปกป้องรักษานะครับ
ทำบุญนะครับ ใส่บาตรพระนะครับ
ไปตรงกลางตรงกลาง
โมทนาสาธุกันนะครับเด้อ นะครับใส่ครับก็สิใส่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามี คนมาใส่นำเยอะครับ
นพพรน้อยรักษา ทำบุญ
นะครับเดี๋ยว ซื้อดอกไม้นะครับไปไหว้หลวงพ่อเหมือนกันครับ นี่ครับได้ดอกไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป วิหารน้ำกันครับนี่ นี่ครับ นะครับเห็นไหมครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ประดิษฐานอยู่ข้างในนี่ครับเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อกันครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับเป็น หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ซึ่ง เป็น พระ คู่บ้านนะครับคู่บ้านคู่เมืองนะครับประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็หลายผู้หลายคนนะครับไปขอพรกับประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวมาไหว้หลวงพ่อกันครับ ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับ ครับก็เมื่อกี้ก็ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับมาขอพรหลวงพ่อเสร็จแล้วตอนนี้เขาก็จะออกจากวิหารนะครับ ออกจากวิหารแล้วครับเดี๋ยว ไป ชมภาพบรรยากาศข้างนอกกันน้ำกันนะครับเนาะ เพราะว่า ทางวัดก็จะเข้มงวดในเรื่องของการเข้า ไหว้พระ นะครับเพราะว่าป้องกันช่วงนี้ก็ป้องกันเรื่องในเรื่องของโรคระบาดนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องเขาเดินทางไปไหนก็ต้องระวังนะครับ ใส่แมสนะครับใส่เจลล้างมือนะครับ ทำความสะอาดมือบ่อยๆนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ออกมาจาก วิหารหลวงพ่อแล้วนะครับเนาะ นี่ก็ ตอนนั้นก็ จะอวยพรให้พ่อพี่น้องนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับร่ำรวยตลอดปีนะครับเด้อ นะครับพรอันใดที่ประเสริฐก็ขอให้ ส่งให้พ่อแม่พี่น้องเขาคือกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ